ครับสวัสดีครับ Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของพ่อเดิม และก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพ และก็ที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลขเก้าเก้า Big หนึ่ง เก้าเก้า เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง ไลน์หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาละนะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ ผม Nakarin มีดหมอ Channel นะครับก็ได้มีโอกาสนะครับเข้ามานั่งทักทายเข้ามานั่งพูดคุยนะครับนะกับแฟนคลับทุกๆท่านนะ ก่อนอื่นผม Nakarin มีดหมอก็ต้องกล่าวคำว่าก็คือยินดีต้อนรับนะครับทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมนะครับนะเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะครับอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะ ก็อย่าลืมนะครับทุกๆท่านเลยนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมหากท่านเข้ามาติดตามรับชมแล้ว เมื่อท่านเห็นว่าในแต่ละคลิปในติดโอนะครับดูดีแล้วก็มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยกันถ้าเป็นอย่างนั้นอย่าลืมเข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม หรือว่าอย่าลืมเข้ามาช่วยกันเข้ามาเชิดชูบูชานะครับบารมีของหลวงพ่อนะ เข้ามาช่วยกันทำการเผยแพร่นะครับนะก็เกี่ยวกับวัตถุมงคลนะ ของเก่าๆที่ได้นำมานะครับนะให้ท่านได้รับชมนะ ที่สำคัญนะครับหลักๆในการที่ผมมานั่งทำคลิปทำวิดีโอนะครับก็หลักเลยต้องการที่จะนำเอา วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์นะครับไม่ว่าจะเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับนะ หรือวัตถุมงคลของหลวงพ่ออื่นๆนะครับเช่นหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยและหลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลืองนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะ ที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับก็ล้วนแต่ว่าเป็นพระเกจิแล้วก็เป็นพระอริยสงฆ์นะครับที่อยู่ในเขตภาคเหนือตอนล่างนะ พูดถึงภาคเหนือตอนล่างก็มีตั้งแต่จังหวัดชัยนาทขึ้นไปนครสวรรค์กำแพงเพชรตากนะครับพิจิตรพิษณุโลกแล้วก็ไปยันโน้นนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์นะ อ่าก็ทั้งหมดทั้งมวลก็ล้วนแต่ว่าอยู่ในโซนเขาเรียกว่าอยู่ในโซนภาคเหนือตอนล่างนะ อ่าแล้วก็ในภาคเหนือตอนล่างต้องบอกว่ามีพระเกจินะครับนะก็คือเยอะแยะมากมายนะครับนะ แล้วก็ถ้าเหนือจังหวัดนครสวรรค์ขึ้นไปสักนิดนึงก็จะเป็นจังหวัดพิจิตรนะครับถ้าเราพูดถึงจังหวัดพิจิตรเราก็จะนึกถึงหลวงพ่อเงินนะวัดบางคลาน อ๋อวัดบางคลานก็อยู่ในเขตอำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตรของเรานี่แหละนะ อ่าถ้าเกิดว่าอ่าซ้ายมือออกไปสักนิดนึงนะครับนะก็จะไปหลวงพ่อเขาเรียกว่าพิมพาวัดหนองตังโงนะ อ่าหลวงพ่อพิมพานะครับวัดหนองตังโงเนี่ยก็อยู่ในเขตอำเภอบรรพตพิสัยนะ คือเป็นอำเภอติดต่อนะครับเขาเรียกว่าเขตติดต่อระหว่างพิจิตรกับนครสวรรค์นะ อ่าอำเภอโพธิ์ทะเลกับ บรรพตเนี่ยนะครับนะก็จะจะอยู่ติดกันว่ากันง่ายนะ ห่างกันก็ไม่กี่สิบกิโลนะครับสามารถที่จะไป กราบไหว้นะครับนะ พระเกจินะครับที่ผมได้กล่าวมาทั้งหมดได้นะครับนะที่สำคัญนั้นก็มีเยอะแยะมากมายนะครับนะก็ที่ไม่ได้กล่าวไว้นะ เอาละครับวันนี้จะใช้เวลาสั้นๆนะครับในการทำคลิปนะครับที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้นะครับนะ อ่าก็แปลเป็นมีดส่วนหนึ่งนะครับที่ผมพยายามจะนำเอามาหมุนเวียนเปลี่ยนให้ท่านได้รับชมนะ อ่าแล้วก็มีมีดอ่านะครับนะเป็นมีดขนาดพกพาเป็นมีดขนาดเล็กนะครับนะและที่สำคัญที่วางไว้ด้านล่างนะครับนะ อ่าเป็นผ้าอยู่ที่ท่านเห็นอยู่นะครับมีดวางทับอยู่ก็จะเป็นผ้ารอยเท้าของหลวงพ่อเดิมนะ อ่าซึ่งหลวงพ่อเดิมท่านได้สร้างขึ้นมาไว้นะครับตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสามนะ อ่าซึ่งในยุคนั้นสมัยนั้นก็เรียกว่าเป็นยุคที่สงครามโลกนะครับนะ ประเทศไทยเรานี้เกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเรียกว่า ต่อเนื่องกันมายาวนานนะครับนะ ในยุคนั้นสมัยนั้นนะครับนะก็ มีความจำเป็นนะครับนะเกี่ยวกับพวกเสื้อยันก็ดีจะผ้ารอยเท้าก็ดีเอาแค่ว่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนะ เป็นที่รู้จักแล้วก็เป็นที่นิยมของศิษยานุศิษย์นะครับหรือว่าเป็นที่นิยมของผู้คนนะเรียกว่า มากเลยทีเดียวนะครับนะอย่างที่ผมได้เรียนไป หลวงพ่อเดิมนะครับจะเป็นคนเขาเรียกว่าเป็นที่รู้จักของผู้คนในนามนะครับเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือว่าเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพนะ ท่านจะโด่งดังทางด้านเขาเรียกว่าวัตถุมงคลของท่านนะครับโดยเฉพาะมีดหมอนะครับที่จะมาให้ท่านได้รับชมนะ พูดถึงมีดหมอเนี่ยก็คนส่วนใหญ่ก็จะนึกถึงมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับก็เนื่องจากว่ามีดหมอหลวงพ่อเดิมนั้นต้องบอกว่าเป็นเบอร์ต้นๆของประเทศไทยนะ อ่านะครับใครๆก็อยากจะมีไว้ในครอบครองนะ อ่าบางท่านก็ถามมาว่านะครับนะอยากจะมีไว้สักเล่มสองเล่มนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ถ้ามีแล้วก็ไม่ทราบว่าจะไปใช้ในเรื่องของแบบไหนอย่างไรนะ อ่ามีดหลวงพ่อเดิมนะครับก็ถ้าพูดถึงพุทธคุณเนี่ยเรียกว่าเอาบอกกว้างๆนะครับนะใช้ได้ตั้งแต่เขาเรียกว่าเมตตามหานิยมไปยันนู้นนะครับมหาอุดนะ อ่าส่วนปีกย่อยนะครับก็จะมีผมก็จะได้พูดในเรื่องของสิบสี่พุทธคุณเอาไว้อยู่นะครับนะรู้สึกจะ ช่วงหลังๆนี่ก็จะพูดเอาไว้ประมาณสัก อี พี เก้าร้อยนะครับเก้าร้อยเก้าสิบประมาณนี้นะนะครับนะ ประมาณนี้เลยนะครับนะ ก็จะพูดเอาไว้ก็สามารถที่จะเข้าไปชมได้นะครับเอาละครับวันนี้ผมจะได้นำเอาเป็นมีดเล่มนี้นะครับนะมาให้ท่านได้รับชมนะ มีดเล่มนี้เป็นมีดเขาเรียกว่ายุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะครับนะวัดหนองโพของเรานี่แหละนะ อ่านี่นะครับเป็นมีดที่ พูดถึงมีดยุคต้นก็ถ้าเอาความงดงามเอาความสวยงามก็จะไม่ได้นะครับนะจะสู้มีดยุคกลางจะหรือจะเป็นมีดสู้มีดยุคปลายไม่ได้ว่าง่ายๆนะ อ่านะครับนะ เป็นมีดนะครับนะด้ามไม้ฝักไม้นะด้ามไม้ฝักไม้นะครับนะแหมรัดก็จะเป็น เขาเรียกว่าเป็นอลูมิเนียมนะครับเป็นขาปินโตนะเป็นขาปินโตเก่านะครับนะ ใน คนในยุคโบราณโบราณก็จะนิยมใช้กันนะครับแบบนี้แหละนะ เอาล่ะนะครับพอดูในส่วนของเขาเรียกว่านะครับก็คือภายนอกแล้วนะครับก็ไปดูในส่วนของภายในนะ อพอชักใบออกมานะครับก็จะเห็นมีดนะครับนะดูเหมือนกับลักษณะเป็นเปลวเพลิงนะ บางท่านก็ไปตีว่าเป็นมีดหลวงพ่อลุ่งวัดหนองศรีนวลนะครับจริงๆไม่ใช่นะครับนะ มีดในยุคนั้นเนี่ยก็มีหลวงพ่อเดิมท่านก็สร้างร่วมกับหลวงพ่อลุ่งเนี่ยก็จะมีหลาย หลายเขาเรียกว่าหลายรุ่นอยู่ด้วยกันนะครับนะในยุคที่หลวงพ่อท่านได้ไปสร้างโบสถ์สร้างศาลาการประเรียนนะ ให้กับทางวัด เขาเรียกว่า หลวงพ่อลุ่งวัดหนองศรีนวลนะนะนะก็ไปร่วมสร้างนะครับนะก็จะไป การสร้างโบสถ์นะครับของหลวงพ่อเดิมเราเนี่ยนะครับท่านก็อาศัย บอกบุญนะครับไปยัง ญาติโยมหรือไปยังศิษยานุศิษย์จริงๆท่านไม่ได้บอกนะแต่เพียงแต่ว่าท่าน เวลาญาติโยมทราบข่าวว่าหลวงพ่อจะสร้างอะไรนะครับน่าจะเป็นโบสถ์เป็นศาลาการประเรียนแม้กระทั่งโรงเรียนหรือว่าสระน้ำต่างๆคนสมัยก่อนต้อง มันน้ำประปาไม่มีนะครับนะก็ต้องพึ่งพาเขาเรียกว่าขุดบ่อนะ ขนาดใหญ่เอาไว้นะครับนะสังเกตว่าสมัยก่อนตามสระนะไอตามวัดเนี่ยก็จะมี เขาเรียกว่าขุดสระนะครับนะขนาดใหญ่เอาไว้นะก็ต้องการที่จะ ไว้สำหรับเขาเรียกว่าให้พระสงฆ์น้ำนะครับนะ แม้ทั้งก็สามารถที่จะใช้ไปดื่มนะให้หมู่บ้านได้ดื่มกินได้นะครับตลอด ปีว่ากันง่ายนะครับนะ คนสมัยก่อนเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ นี่แหละครับก็พอหลวงพ่อนะครับนะบอกว่าจะสร้างอะไรก็แล้วแต่นะคนก็จะหลั่งไหลเข้าไปช่วยเหลือนะครับนะคนมีเงินเอาเงินไปช่วยนะ คนมีสตังค์เอาสตังค์ไปช่วยคนมีแรงเอาแรงไปช่วยคนมีข้าวเอาข้าวไปช่วยประมาณนี้นะครับนะ หลวงพ่อท่านก็ได้เล็งเห็นนะครับว่าเออเมื่อจิตญาติโยมมี ใจศรัทธานะครับก็เมื่อไปทำบุญแล้วก็มีอะไรที่จะตอบแทนนะ นี่แหละครับหลวงพ่อก็ได้เล็งเห็นว่าการทำมีดหมอขึ้นมาเนี่ยก็ได้มาตอบแทนนะ ก็คือญาติโยมว่ากันง่ายนะครับนะ เมื่อคน เข้าไปร่วมด้วยช่วยกันทำบุญหลวงพ่อก็จะ เขาเรียกว่ามีมีดนี่แหละนะครับมาจำหน่ายจ่ายแจกนะครับนะ คนทำบุญเยอะๆก็ได้ไปเยอะหน่อยว่ากันง่ายนะครับนะ ก็ตามกำลังว่ากันง่ายตามกำลังนะนั่นแหละครับก็คือที่มานะ และมีดหลวงพ่อเนี่ยก็เรียกว่าในเรื่องของอานุภาพนะครับหรือว่าพุทธคุณนี่เรียกว่า ไม่รู้จะพรรณนายังไงนะครับนะเรียกว่าเป็นที่ยอมรับนะครับเป็นที่ยอมรับของ ของศิษยานุศิษย์และผู้คนว่ากันง่ายนะ ไม่ต้องการที่จะมาอวดโอ้โฆษณาอะไรนะครับนะก็เป็นนั้นว่าประวัติความเป็นมาอะไรต่างๆพวกนี้ท่านสามารถที่จะเข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็ศึกษาได้นะครับนะของหลวงพ่อเดิมนะ ฝักที่ท่านเห็นอยู่นะครับมองข้างนอกก็ว่าเก่าแต่ข้างในนั้นคือเก่ายิ่งกว่านะ เมื่อดูกันแล้วก็อยากให้ดูแบบจะๆนะครับนะดูให้เห็นชัดๆเลยนะ นี่คือในส่วนของฝักนะครับนะเก่าเรียกว่าไม่รู้จะจะเก่ายังไงนะเอาล่ะผมขออนุญาตนะครับนะก็จะ วางฝักไว้ก่อนนะครับก็ เวลาก็เร็วเหลือเกินนะ อ่านี่นะครับนะอ่าเป็นมีดนะครับที่ฝังตะกรุดเอาไว้อยู่หนึ่งดอกนะที่ท่านเห็นอยู่นี่นะฝังตะกรุดเอาไว้หนึ่งดอกนะครับนะ แล้วก็เป็น มีดขนาดเล็กนะครับเฉพาะใบก็อยู่ประมาณสักสี่นิ้วนะครับนะ อ่าสี่นิ้วนะห้านิ้วประมาณนี้ครับรวมนับฝักกับเก้านิ้วนะ อ่านี่นะครับนะที่สำคัญนั้น อ่าที่ท่านเห็นอยู่นะครับก็จะมีรอย อ่าตอกนะครับนะอักขระเอาไว้นะครับก็ด้วยกันก็เท่าที่ดูแล้วมีทั้งหมดหกตัวนะครับนะ อ่าเป็นคำว่านะโมพุทธายะนะ อ่านะครับเป็นยันประจำตัวของหลวงพ่อเดิมนะ อ่านี่นะครับตอกไว้เรียกว่างดงามมากเลยทีเดียวนะครับนะที่สำคัญนะครับก็เป็นพระคาถาพระเจ้าห้าพระองค์นะ อ่านะครับนะก็เป็นตั้งแต่เมตตามหานิยมไปยันนู่นมหาอุดนั่นแหละนะ นี่ครับจึงจึงเรียนให้ท่านได้ทราบนะครับนะเรียกว่า เป็นมงคลยิ่งเลยนะครับนะเขาเรียกว่าเป็นมีดเล็กนะครับเป็นมีดเล็กแต่ว่า อ่าเขาเรียกว่า แจ๋วมากเลยนะครับนะ นี่นะครับก็เรียกว่านะ อ่านี่นะครับด้านนี้ก็จะมีนะครับนะ อ่าเป็นจะตอกนะครับนะเป็น อักขระนะครับนะเอาไว้ทั้งหมดเลยนะ อ่านะครับนะก็ นี่ครับเรียกว่าตอกนะครับอักขระนะเต็มนะครับเล็กๆแต่ก็แล้วครับ อ่าเขาเรียกว่าจิ๋วแต่แจ๋วว่ากันง่ายนะ อ่านะครับเรียกว่า อ่า อันนี้ตอกนะครับนะ พุทธสังมินะครับนะ พุทธสังมิเอาไว้นะอันนี้ตอกนะเป็นนะครับ พุทธ นี่นะครับนะเรียกว่างดงามมากนะครับนะ อ่ามีทั้งเก่านะครับนะความเก่าคงไม่ต้องพูดถึงละนะครับนะตอกเอาไว้สองด้านเลยนะ อ่า นะครับนะพุทธ พุทโธนะครับแล้วก็ อ่าอ่านี่นะครับนะเรียกว่านะ อ่างดงามมากเลยทีเดียวนะครับงดงามมากเลยทีเดียวนะ อ่าก็ใช้เวลามานะครับก็พอสมควรนะ อ่าทีนี้เรามาดูกันนิดหนึ่งนะครับมาดูกันนิดหนึ่งนะกันก็ อ่านี่นะครับนะ อ่ารู้สึกจะเป็นตะกรุดนะครับก็คือฝังอยู่นะ อ่านะครับกันมีดนะครับก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่สำคัญที่ผมได้เคยเรียนเอาไว้นะ อ่าตรงกันนี่ก็เรียกว่าเป็นมีดนะครับนะเป็นมีดอ่าสองกษัตริย์นะถ้ามองผิวเผินคิดว่าเป็นมีดสามกษัตริย์นะครับมีนาคกับมีเงินแล้วก็มีทองนะ อ่านี่นะครับตรงกันนะเป็นจุดที่สำคัญนะครับก็เนื่องจากว่าเป็นจุดที่ได้รวบรวมมวลสารต่างๆเช่นเกศาหลวงพ่อก็ดีจะเป็นในเรื่องของแผ่นตะกรุดก็ดีนะ อ่าแล้วก็จะเป็นผงต่างๆนะครับก็จะถูกบรรจุเอาไว้เมื่อบรรจุเสร็จปั๊บก็จะปิดด้วยข้างนะครับที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะ อ่านี่นะครับนะ อ่าก็ลอง ใช้ดุลพินิจพิจารณานะครับนะถ้าเกิดว่า ผมบอกว่าดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะครับบางท่านก็บอกไม่ใช่บางท่านก็บอกว่านะ อ่ามันไม่เก่ามันไม่ใช่หรอกประมาณอย่างนี้นะครับนะก็คงยากนะครับที่จะไปบังคับให้ทุกท่านนั้น อมองแล้วให้เห็นเหมือนกันคิดเหมือนกันทำเหมือนกันนะต่างๆพวกนี้คงคงไม่ไม่ได้นะครับนะ เพราะฉะนั้นเรื่องการมองก็ถือว่าเป็นเรื่อง ปกตินะครับนะว่าคน ย่อมมองเห็นไม่เท่ากันนะ จึงมีคำกล่าวอยู่ว่าสองคนนั้นโยนตามช่องไงนะครับนะ อีกคนหนึ่งมองตรงไหนเท่าไหร่ก็จะเห็นเป็นโคลนตมนะทั้งหมดเลยแต่ส่วนอีกคนที่เขามีสายตาแหลมคมไม่ว่าเขาจะมองตรงไหนมุมไหนอย่างไร ก็จะเห็นแต่เป็นดวงดาวแพรวๆไปหมดนะ อันนี้เป็นเรื่องของการมองจริงๆนะครับนะ เพราะฉะนั้นคนจะได้ของดีหรือไม่ดีไปไว้ในครอบครองการมองก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญแหละนะ นะครับที่สำคัญเมื่อมองนะครับนะเข้าไปแล้วเนี่ยก็ต้องเป็นผู้ที่ต้องเลือกนะครับนะ ก็หมายความว่าเลือกสิ่งที่ดีแล้วก็มีประโยชน์นะครับไปใช้งานนะครับคำพูดนะครับผู้พูดเองบางครั้งพูดอาจจะผิดไปพลั้งไปอะไรต่างๆพวกนี้นะ บางคำพูดอาจจะไปกระทบกระทั่งความรู้สึกดีๆของท่านนะครับหากถ้าเป็นอย่างนั้นก็ ต้องต้องกราบขออภัยนะครับนะกราบขออภัยด้วยนะ นะถ้าเป็นอย่างนั้นก็ต้องกราบขออภัยนะครับนะก็หมายความว่าอย่าไปเก็บไปคำไหนเป็นขยะคำไหนที่มัน ฟังแล้วมันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรนะครับทิ้งไปได้เลยนะ อ่าก็จะมีคำกล่าวอยู่ว่าเขามีสิ่งเลวบ้างก็นั้นช่างหัวเขา แต่จงเลือกเอาแต่สิ่งดีๆที่เขามีอยู่จะเป็นประโยชน์กับโลกบ้างนั้นอย่างน่าดูสิ่งที่ชั่วก็อย่าไปรู้ของเขาเลยนะ จงมองหาสิ่งดีและดีเพียงส่วนเดียวอย่ามัวเที่ยวมองหาสหายเอ๋ยเหมือนเที่ยวมองหาหนวดเต่านั้นตายเปล่าเอ่ยฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริงนะครับนะ เอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็คือสิบหกกับยี่สิบสามวินาทีก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะ ไม่ว่าจะเป็นท่านใหม่หรือว่าท่านเก่านะครับหากท่านเข้ามาติดตามรับชมแล้วนะครับท่านเห็นในแต่ละคลิปในติโอนะครับดูดีแล้วก็มีประโยชน์ ต่อเพื่อนๆด้วยกันถ้าเป็นอย่างนั้นอย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะ หรือว่าท่านไหนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับนะเมื่อชมแล้วท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไร ก็อย่าไปเก็บปัญหาและไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับก็หมายความว่าติดตรงไหนให้ ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะครับนะให้กดเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะ เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับในทุกๆคำถามของท่านผู้ชมนั้นนะครับ Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ